เพราะทุกวันนี้คือไปโชว์ก็คือเราอาจจะต้องแบบปรับคีย์นิดนึงสร้างเขาเรียกอะไรสมดุลให้น้องหน่อยอะไรเงี้ยครับน้องสนใจไป cast เปล่าผมก็บอก จัดไปครับพี่ชาย สวัสดีครับผม GUYGEEGEE ครับผมจากค่าย Hype Train ครับ
กูไม่รู้ กูไม่รู้ กูไม่รู้
ตอนแรกตั้งแต่เด็กๆเลย ผมก็แบบว่าได้ไปอยู่ค่าย RS ก็คือเหมือนแบบผมไปเดินอยู่ในห้างพี่ก็มีวันหนึ่งก็มีคนเดินมาเขาบอกน้องสนใจไป cast เปล่าผมก็บอก จัดไปครับพี่ชาย แล้วรู้ตัวอีกทีนึงผมก็เข้าไปอยู่ใน RS แล้วก็คือมันก็ไปอยู่ใน under ของไอ้คามิกาเซ่รุ่น 2 ใช่ก็คือผมเข้าไปรุ่น 2 ก็จะเป็นรุ่นเดียวกับพวกจวินทีเจอะไรพวกเนี้ยครับผมใช่ก็คือเหมือนรุ่นเดียวกันเลยของผมก็เป็นวงดนตรีอยู่ในนั้น ชื่อวงว่า Fact You อันนี้พูดจริงไม่ได้บาดเลย แล้วก็เป็นวงดนตรี แต่ว่าพออยู่ไปสักพักอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบแนวเพลงที่เราต้องการอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยโดนเท่าไหร่มันขัดกับ character เราอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่าสุดท้ายก็เลยขอปลีกตัวออกไป แล้วพอออกมาผมก็เริ่มแรปแรปกับเพื่อนอะไรเงี้ยคือตอนนั้นก็ยังไม่ได้แบบว่ามีค่ายหรืออะไรก็คือเราก็ทำเองนะตอนนี้เราก็แบบสนใจอะไรเงี้ยเราก็ให้เพื่อนมาถ่าย MV เองอะไรเงี้ยลงเพลงเอง พอมีรายการอะไรเงี้ยเราก็ไปแข่งหมดเลย รายการแรปอะไรเงี้ยจะไม่ว่าจะเป็น rap battle จะเป็น The Rapper อะไรเงี้ยคราวนี้เราไปติด Show Me The Money แล้วก็เข้ารอบลึก เราก็เลยได้เจอกับพี่นีโน่เราก็เลยได้เซ็นเข้ามาอยู่ในค่าย Hype Train ครับผม เอาตรงๆเลยนะ มันคือชื่อเกม ตอนเด็กๆ มันคือชื่อ .a เล่นกับเพื่อน คือ GUYGEEGEE เนี่ย GG ย่อมาจาก Good Game คือว่าเล่นเล่นกับผมเนี่ย Good Game แน่นอน จบสวยอะไรประมาณนี้เออพอมีแบบ AKA ตอนแรกจะตั้งชื่อกายมันก็สั้นไปหน่อย ก็เลยเติมเป็น GUYGEEGEE ครับผม คือถ้า <coughs> กิมมิคของผมอ่ะผมจะใส่ความแบบ ปั่นป่วนลงไปในทุกเพลงแบบว่ามีความกวนๆอะไรเงี้ยมีความตลกตลกนิดนึง ไม่ว่าจะเป็นแนวรัก แนว trap หรือว่าแนวชีวิตอะไรเงี้ยผมมันคงคอนเซปต์แบบว่าเออให้มันฮาๆนิดนึงเพราะแบบชีวิตมันก็เครียดมากพอแล้วพี่ฟังแล้วต้องผ่อนคลายบ้างต้องแบบมีอะไรแบบเอ้ยฮาๆบ้างกวนๆบ้างจะได้รู้ว่าเป็นแบบGUYGEEGEE ก็ตกใจครับตอนแรกไม่คิด เพราะเราก็ไม่คิดว่ามันจะไปถึงขั้นนั้น คือตอนแรกอะมีคนส่งรูปมาเป็นเพื่อนผมเอง ผมก็แบบเอาละแม่งปั่นตัดต่อแน่นอนอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบเอ้ยปั่นปั่นส่งไปต่อให้ค่ายอะไรเงี้ยตอนแรกคือเราไม่ได้คิดเลยนะไม่เอะใจเลยว่าเราติดเฮ้ยสักพักแม่งเรื่องจริงว่ะเราแบบค่ายเข้าไปเช็คอะไรเงี้ยผมก็แบบเป็นเรื่องจริงขึ้นมาอะไรเงี้ยผมหันไปถามสไปซ์แบบเฮ้ยเราติดบิลบอร์ดแล้วสไปซ์หันมาถามบิลบอร์ดคืออะไรวะพี่อะไรเงี้ยผมแบบอ๋อแต่ผมว่ารู้จักเพราะว่าแบบฟังมาแบบรู้ตั้งแต่เด็กแล้วมันคือแบบชาร์ตแบบระดับโลกอะไรเงี้ยแล้วก็คือแบบยิ่งรู้ว่าเราเป็นแบบคนไทยแรก ๆ ที่ได้ไปติดด้วย ผมก็แบบค่อนข้าง proud แล้วก็มองกระจกก็แบบเฮ้ยเราก็ได้เหมือนกันนี่หว่าอะไรเงี้ยทนนี่ผมว่านี่น่าจะเป็นเพลงสุดท้ายเลย แบบว่าเขาเรียกอะไรสั่งลา เสียงหนุ่มเพราะทุกวันนี้คือไปโชว์ก็คือเราอาจจะต้องแบบปรับคีย์นิดนึงสร้างเขาเรียกอะไรสมดุลให้น้องหน่อยอะไรเงี้ยครับแต่ก่อนมันคือเสียงเด็กอะเนาะมันก็จะมีความแบบแหลมๆพอนี้โตขึ้นมาก็เข้าไปก็สตูก็สวัสดีครับพี่กายอะไรเงี้ยมันก็คนละ feel กันแล้วอะ
กล่องมันอยู่ไหนอะกูก็ไม่รู้วางไว้ตรงไหนอะกูจะไปรู้วางไว้กับใครอะกูก็ไม่รู้เมื่อกี้แม่งพูดอะไรนะ
คือเพลงนี้นะพี่มันเกิดขึ้นมาจากว่าวันหนึ่งผมหาของไม่เจอ แล้วผมก็อุทานกับตัวเองอะไรเงี้ยแบบเฮ้ยไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าแบบอยู่ไหนวะอะไรเงี้ยแล้วด้วย beat ที่มันกำลังเล่นอยู่ด้วยมันก็เลยเข้ามาเลยแล้วก็เกิดขึ้นมาเป็นเพลงบวกกับว่าคำว่ากูก็ไม่รู้เนี่ยเขาเรียกอะไรเป็นคำที่ทุกคนน่ะ เข้าถึงได้ง่ายเป็นคำที่มีความหมายแบบตรงตัวอะไรเงี้ยครับผม <coughs> มันก็เลย ประยุกต์ใช้ขึ้นมาประยุกต์ใช้ขึ้นมาถูกต้องก็สวัสดีครับทุกคนผม GUYGEEGEE นะครับยังไงก็อยากให้ทุกคนเข้าไปติดตามHype Train Group Channel ใน YouTube นะครับผมมีซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากผม2เพลงนะครับขาหมวยแล้วก็กูก็ไม่รู้นะครับเข้าไปติดตามกันได้ส่วนใครที่ชื่นชอบผมนะครับก็เข้าไปติดตามผมได้อีกทางช่องทางหนึ่งคือ Instagram นะครับผม GUYGEEGEE GGG ครับเข้าไปกดไลค์กด Follow จะ DM อะไรมาก็ทักมาได้เลย Let's go.
กูก็ไม่รู้เมื่อกี้แม่งพูดอะไรนะกูจะไม่รู้อะ